ลุกกันยังลุกกันยังพี่น้อง ลุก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  บ่ายแล้วบ่ายแล้ว ลุกขึ้นมาต่อกัน <laughs> ยามมื้อเช้าก็ถามว่า นอนกันยัง ตอนนี้ก็ต้องถามว่าตื่นกันยัง ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาหาอยากหากินกันก่อน แล้วก็ หา ไก่หากามาต้ม หาหมูมาย่างมาปิ้งกัน ร้านค้าก็อยู่นำหมู่นี้ล่ะ ย่างหาเอา ร้านค้าเล็กๆ ตอนนี้คือสิแช่ไว้ เย็นเจี๊ยบเต็มตู้แล้วล่ะปะนี่ <laughs> แทบทุกร้านเลยแหละนี่อากาศก็ดีดีอยู่พี่น้องแดดก็หลาย แดดก็จัดอยู่แต่อากาศก็บ่ถือกับว่าร้อน ลม เอื่อยๆ อากาศดีอยู่ มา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 ลุกลุกต่อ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  ฉลองกันปีใหม่ มื้ออื่นยังหยุด โอ้ยถ้าเป็นผมเนาะว้ายเงินบ่เบิดก็บ่เลิกเด้นี่ <laughs> เอาละเอาละไว้ส่ำนี้ก่อนทักทายกันยามบ่ายพี่น้องเอ้ย